Check 1 2 Check 1 2 Check 1 2 ARC ทดสอบ 1 2 3 4 5 ทดสอบ 1 2 3 4 5 ทดสอบ ทดสอบ ARC สวัสดีครับมาพบกับผมในช่องซ่อมจนพังหลักๆช่องผมก็จะเกี่ยวกับการซ่อมปรินเตอร์อาจจะมีบางเคสเป็นคอมพิวเตอร์สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูคลิปหรือแก้ไขอาการต่างๆขอให้ดูคลิปให้จบก่อนเพื่อเป็นการแม่นยำไม่ผิดพลาดไม่มีปัญหาที่หลัง และในเคสที่สอบถามมาทางข้อความหรือแอดมาทางไลน์ผมจะพยายามตอบกลับให้เร็วที่สุดแต่ในเคสที่ตอบช้าผมอาจจะออกนอกสถานที่หรือไม่มีอินเทอร์เน็ตแต่ยังไงผมก็จะตอบกลับให้เร็วที่สุด สำหรับวันนี้จะมาแก้ไขอาการอะไรก็มาติดตามชมนะครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาปริ้นเทส BROTHER MFC-L2750DW หน้าปริ้นเทสก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้เราเช็คดูตรงถาดกระดาษว่ามีกระดาษหรือเปล่า ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าไม่มีก็ให้เราใส่ประมาณ 3-5 แผ่นหรือมากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่สะดวก จากนั้นให้เราเสียบปลั๊กแล้วเปิดเครื่อง ให้เรารอสักครู่รอประมาณ 15 วิถึง 30 วิแล้วแต่เครื่อง วิธีปริ้นเทสจะมี 2 วิธีผมจะปริ้นเทสผ่านตัวคีมไขควงก่อน ให้เรากดปุ่มคีมไขควง 1 ครั้ง หน้าจอก็จะเด้งเข้ามาตรง Setting จากนั้นให้เรากดปุ่มตรงโทนเนอร์ 1 ครั้ง จากนั้นให้เรามากดปุ่มตรง ปริ้นเทส นะครับผมด้านล่างตรงนี้ 1 ครั้ง จากนั้นให้เรากดปุ่ม Yes 1 ครั้ง รอสักครู่ เครื่องก็จะปริ้นกระดาษแผ่นเทสออกมา แต่บางเครื่องอาจจะรอนานนะครับผม ช้าเร็วแล้วแต่เครื่อง เครื่องก็จะปริ้นกระดาษแผ่นเทสออกมา 1 แผ่น ประมาณนี้ จากนั้นให้เรากด back กลับ 2 ครั้ง หน้าจอก็จะเด้งมาหน้าปกติ จากนั้นมาดูวิธีปริ้นเทสวิธีที่ 2 ก็คือกดตรงปุ่มโทนเนอร์หรือแถบค่าสีตรงนี้ ให้เรากดปุ่มตรงนี้ 1 ครั้ง หน้าจอก็จะเด้งขึ้นมาประมาณนี้ จากนั้นให้เราเลือก choice Test Print เป็น choice ที่ 2 กด 1 ครั้ง จากนั้นให้เรากดปุ่ม Yes อีก 1 ครั้ง รอสักครู่เครื่องก็จะปริ้นกระดาษแผ่น test ออกมา 1 แผ่น นี่นะครับ เครื่องก็จะปริ้นเทสออกมา จากนั้นให้เรากดปุ่ม back กลับ 1 ครั้ง หน้าจอก็จะเด้งมาเป็นหน้าปกติ ประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ในการปริ้นเทส BROTHER MFC-L2750DW สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาพูดคุยและรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือจะติดตามทาง YouTube ช่องซ่อมจนพัง Facebook ซ่อมจนพัง เพจ Facebook ซ่อมจนพัง ID Line สุพัฒน์พงษ์โมโน 2535 SUPATPONGMONO 2535 สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ